สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ กลับมาพบกับกระผมเอกราชบุญอาจอีกเช่นเคยนะ สำหรับในคลิปนี้ครับสินำเอา คลิป การสู่ขวัญพยาบาลเกษียณนะ พี่น้องครับเดี๋ยวนี้ พยาบาลเกษียณนะ ตามโรงพยาบาล ต่างๆบ่ว่าสิเป็นโรงพยาบาลในชุมชน ระดับอำเภอหรือว่าใน ระดับตำบลนะหรือว่ารพสต หรือว่าสิอยู่โรงพยาบาลประจำจังหวัดก็แล้วแต่นะ ทุกมื้อนี้อาจจะมีการจัดงานขึ้นนะ บางเทื่อก็จัดใน องค์กรหรือว่าในโรงพยาบาลชุมชนนะเพิ่นจัดขึ้นมานะครับโหง่ายๆคือองค์กรโรงพยาบาลเพิ่นจัดให้ หรือบางครั้งก็เป็นการจัดโดยชมรมพยาบาลนะ เพราะฉะนั้นก็มีโอกาส สำหรับพ่อพราหมณ์ทั้งหลายถ้าหากแม่นว่า เพิ่นได้เชิญเฮาไปสู่ขวัญให้ พยาบาลเกษียณนะเฮาสิเอาบทสูตรใดไปไปสูตรให้เพิ่น นะครับที่ผ่านมาในอดีตมันก็บ่ทันมี บทสูตรขวัญเฉพาะสำหรับพยาบาลนะ แต่ว่าในโอกาสนี่ผมก็ได้ เรียกว่าเรียบเรียงขึ้นมาใหม่นะ เป็นการแต่งขึ้นมาใหม่ก็เหมาะสำหรับ เอาไปใส่กับพยาบาลโดยตรงเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นก็ลองฟังเบิ่งนะครับบ่ว่าสิเป็นทางเจ้าภาพเองหรือว่าทาง พ่อพราหมณ์เองนะครับซึ่งเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ในการสู่ขวัญนี่ ถ้าหากว่าฟังแล้วโอ้มันเป็นตาเอาแนว <laughs> เป็นตานำแนวอยู่เอาไปฝึกนะครับเพื่อมีโอกาสกันนำเอาไปใส่ได้ก็ลองฟังเบิ่งนะครับ สำหรับบทสูตรนี้ก็อยู่ใน คู่มือบายสี สู่ขวัญในชุดที่สองนะครับสำหรับ บทสูตรขวัญพยาบาลเกษียณนี่นะครับถ้าผู้ใดสนใจกับบูชามาได้นะครับโทรกลิงกลางมาเด้อศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม สอง ห้า หก สี่ หนึ่งนะครับ กับคุยกันนะ ฟังครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สีสีมือนี้แม่นมืองามยามนี้แม่นยามดี สุขใจสีสวัสดีลาโภนะโม พุทธายะ ขอเดชะเดโช พุทโธธัมโมสังโฆให้มาปกป้องคุ้มพี่คุ้มน้อง ชาวสาธารณสุข ทุกอำเภอใดตำบลใดก็ว่าไป นะหรือที่ใส่คำว่า โรงพยาบาลนะโรงพยาบาลอย่างเนี่ยโรงพยาบาลเนี่ยใส่ชื่อโรงพยาบาลนั้นไปนะ คุ้มพี่คุ้มน้องชาวโรงพยาบาลสะตือกรวมทั้งซุ่มพี่น้องของเจ้าโคสู่คอน เออเมื่อนี้ผู้ขาพ่อพามเอกราชบุญอาจก็สิได้ขอโอกาสอนุญาตบัดนี้เลิกดีแล้วสิสู่ควร จึงขออัญเชิญองค์ไทยเทวราชราชาภูมิหูตาทิพย์อยู่สวรรค์ถึงฟ้าโปรดในมา ทุกสันหันลงมาทางลุ่มมาหาสุหมู่ผู้ขายาลอสาอยู่นาน มาประทานพรให้อวยใจถูกหมู่ให้ได้อยู่สืบสร้างกุศลแท่มนุษย์คน บัดนี้ได้เริ่มต้นเข้าสู่พิธีการขอประทานเดชะชนะภัยทั้งหลายด้วย มหาละลวย ลาบหรือทำแนวใดก็ให้ง่ายให้สบายผ่านพ้นผลใดดังประสงค์ เออบัดนี้สุมหมู่เฮาพี่น้องพ่อและแม่ทั้งหลายทั้งคุณตาคุณยายทุกคนมวลพร้อม เชิญเขามานั่งล้อมพร้อมเพียงกันทุกฝ่ายมากระจายอ้อมไว้เป็นแนวรวมแม่นห่วมกันนะ ตอนสำคัญแล้วเด้อทำพิธีบายสีอ่อนงามเป็นตาอ่อนซ้อน แสนสะอ่อนแท้แท้และแล้วประทับใจ มีเป็นพวงดอกไม้สลับสีดีสวยเด่นไผมาเห็นแล้วก็ต้องมองแล้วได้อิ่มตา หอยเป็นพวงลายาได้เป็นสองมองเห็นกลีบตอกสันมันเหลื่อมสะเกียมตา มีทั้งยอดช่อฟ้าประดับประดาตกแต่งแย่งท้อได้ประแหงปืมบ่ลืมแล้วประทับใจ ขอเชิญเจ้าพี่น้องชาวโรงพยาบาลสตึกทุกฝ่าย ทั้งหญิงชายพังผอมให้มาหลอมสู่ผ้า ขยับเข้ามา ทางพุ่นให้มานุนอย่าได้เปียวให้มาเกี่ยวอ้อมไว้หลายสัญญาวันไหว กำลังใจในครั้งนี้มันสำคัญคักเอานี้รวมเอาคุณงามความดีของพี่น้องประคองไว้แม่นซอยการนาม จุดประสงค์ครั้งนี้นั่นมันสำคัญคักเอานี้ย้อนว่าพี่น้องเจ้าเข้านี้ได้เกษียณนะ ผ่านบทเรียนมาแล้วชีวิตราชการได้พบผ่านมาคักล่วงเลยมาแล้วมีหลายแนวหลายเว้า คันเอา คู่สุยางทั้งในยางได้วิ่งมาแล้วคู่สุอัน ได้ครบครันสาแล้ว บริการด้านชีวิตตั้งแต่ตำอิดแหลกเริ่ม ไปหอดเท่ามือตาย เจอมาหลายคนแล้วพยาบาลช่วยชีวิตได้อุทิศเพื่อพี่น้องพ้องสู่ช่วยเหลือ จิตใจได้เอื้อเฟื้อการุณบุญอยู่ทรงในใจบอกตามตรง กายนั้นเหน็ดเหนื่อยล้ากายังสู่บ่ถอย เป็นพยาบาลตั้งแต่ตัวน้อยน้อยคอยเบิ่งบ่มีหลงบ่พะวงน้ำอย่างเวียนบายดึกหรือเศร้า พยาบาลคอยเฝ้าตามอาการสัญญาณชีพเจ้าก็ได้เร่งรีบดูแลไว้เป็นอย่างดี เสียงโวยวายเตียงนั้นหรือตึงตังเตียงนี้ เร็วรีรีบด่วนเพราะในใจยังใครครวญ หวนถึงในติงเกียวอยู่บ่แพ้ถึงสีแยกะบ่คานพยาบาลมาทุกชั้น ทั้งตึกในและตึกนอกโอพีดีกะพ้องนั้นอีอาซ้ำตืมแถม แนมลงไปแต่เข้าพุน บุญของเฮาได้มาสู่อยู่มาจนหอดมือนี้ มีหลายโลนบ่ประมาณวิชาการนั้นก็ได้พัฒนาบ่ได้ขาดให้ฉลาดเลิศล้ำทรงคุณค่าแต่ผ่านมา บางได้เป็นหัวหน้าพยาบาลตำแหน่งใหญ่รับผิดชอบทุกหัวใจ ได้ดูแล น้องๆแถมซ้ำนำบ่เศร้า ต้องอดเอา ยามนั้นเป็นผู้นำองค์กร ต้องใจแข็งเอาไว้ก่อนบางครั้งนอนบ่ได้คิดนำน้องของงาน มาตรฐานกับมาคำค่าข้อเน้นจอลอทั้งเฮ็ดเอหาสอ นั่นนอ คิดแล้วอังพ่อหลอพ่ออยากห้องให้สวงใจ แต่กาปฏิเสธบ่ได้ระบบเปิ้นมากำกับก็ต้องเลยยอมรับเหตุไป ตามนั้นหลายวันเดือนปีคลอยถอยมาเกษียณอายุละบุหกสิบปี แล้วบัดนี้ที่นี้แล้วแม่นห่างไกล แสนอะไรน้ำเจ้า พี่พี่ทั้งหลายแสนเสียดายน้ำดีพี่ที่นี้ไก่แล้วเสียงเซลเซลทางพุ่น โศกันถามข่าวว่าถึงข่าวแล้วตี ปีนี้พี่เกษียณนะ ให้แวะเวียนมาบางเห็นกันให้ถามไทยยานสิได้ลืมไหล จากไปแล้วบัดนี้หนีแล้วอย่าสิลืม เมื่อใดฟ้ามืดครึมเปล่าเปลี่ยวให้เหลียวหาทินเคยไปเคยมา แวะเวียนกันใด หากว่าได้รวยลำให้แวะเวียนมาเด้อผีคันได้เป็นเศรษฐี มาหาน้องกะได้สิพาไปไหวเฮ็ดบุญ เออบัดนี้ สิได้เศร้าทำแล้วงานราชการที่เคยอยู่ เสียไปเป็นปู่ย่าเฒ่าเนาข้างอยู่วางใด ขอกำลังใจ เจ้าให้เข้มแข็งเด้ออีพีให้ได้เป็นห่มโพสี แก่ลูกหลานทวนหนายามีลาเสื่อมถอย คอยดูแลลูกเต้าหลานเหลนให้มันใหญ่ให้ลูกหลานก้าวไป ได้เจริญมากล้นคนใดยกย่อ พอแต่ถึงเวลาแล้วสิพาเรียกเอาขวัญขอเชิญชวนทุกคนได้โฮแซวเสียงห้องลองตะโกนเอาเด้อเชิญขวัญเด้ออย่าสาด่วนเชิญเอาขวัญผีผีคราวนี้อย่าสินาน ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย ขอแต่พาแก่นไทยเจ้าผู้มีบุญมาซอยคุณซอยย่อขวัญหลานเจ้าเยอะ คอยจากเชิญเอานางแอกไข่ผู้อยู่หออาสนะคำสิบหมอสะดำลูกมาแต่ผู้หน่อย สามสิบหมอน้อยลูกมาแต่เมืองสวงสี่สิบหมอหลวงลูกมาแต่เมืองฝ่าห้าสิบหมอกาลูกมาแต่ผู้หอผู้หง มาซอยคูนซอยย่อควันหลานเจ้าเยอะ หมอเหล่านี้บ่แม่นหมอธรรมดาคาถาอันนี้แม่นคาถาตั้งแต่เขา หมอเท่าแต่โบราณเจ็ดใบย่อเพิ่นสิเอามาหมุนเจ้าแล้วเจ็ดใบคูนเพิ่นสิเอามาคำเจ้าแล้วน้ำเต้าแก้วออกบ่กินเย็น เย็นก็หากเย็นดีอีหลี เหมือนลานสีอยู่ฝากฝามีก้อยขาลวงลาย มีงัวควายหลายคำคองสร้างมาออกเนื่องนั้นคำตันแก้ววิเศษขอจงเป็นเหตุให้อยู่ซุ่มกินเย็น ทุกยาได้เห็นเข็นยาได้ไกล มีแต่ใดกับใดมีแต่ดีกับดี ขวัญเจ้าไปประชุมอยู่รอพ่อชอ ขวัญเจ้าไปประชุมอยู่รอพ่อสอขวัญเจ้าไปประชุมอยู่สสจบุรีรัมย์ ก็ให้มาสามือนี้ วันนี้ ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย เออคันแม่นขวัญมาแล้วพามที่เราแถมพรตัดเอาตอนคาถาแม่นดีเหลือหล่นขอทุกคนทวนนา รับเอารีบด่วนขอ เชิญชวนพี่น้องพ้องท่านได้รับเอา เด้อ สิทธิกาลิยตถาคโตสิทธิลาโภนิรันตรัง สิทธิเตโช ชัยโยนิจังขอให้เจ้านี้ได้มีทรัพย์เนืองนอง เงินไหลกองทองไหลมา แม่นสุวรรณบ่มีเว้นอันแม่นคอเข็นหายให้มีชัยเนื้อถูกหมู่ ให้ได้อยู่ แซมซอยเย็นจอยโยสุวรรณ อันว่าโชคลาภนั้น ให้ไหลหลังมาโฮมสมหัวใจทุกคนปรารถนาเอาเด้ออย่าได้เผือภัยแล้วมีสติอยู่ถูกเมื่อให้มีหล่นมีเหลือ ได้ กินทานอยู่สู่มืออย่ามีพองขาดเขินคนสรรเสริญย่อยย่องสมควรเดือทานพระนิพพานเป็นที่ตั้งสาแล้วคู่สู่คนเดิม ใจยตุภวังใจยมังคลังก็ขาเทิน นะโมพุทธายะนะมะพะทะจะภะกะสะ นะมะอะอุสาธุสาธุสาธุ ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ บทสูตรขวัญสำหรับพยาบาลเกษียณนะ เพราะฉะนั้นก็ให้ปอพามทั้งหลายนำเอาไป ฝึกซ้อมเบิ่งนะ ฝึกไปฝึกไปฝึกไปมันก็จะเกิดความ เข้าอกเข้าใจนะอินเข้าไปในอารมณ์สูตรจักมือหนึ่งล่ะ นะครับไม่ไม่ก็ธรรมดาละครับมันก็ คือคือกักกักเนาะว่าท่านใด ในทำนองว่าท่านใดเชี่ยวชาญนะว่าท่านใดจำได้ นะครับก็ขอฝากไว้ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอกราชบุญอาจหรือว่าช่องสู่ขวัญออนไลน์นี่แหละ นะครับ แต่หากว่ากดเอาไว้ติดตามเอาไว้เนี่ยมันก็สิพอสิเห็นคลิปใหม่ๆนะหรือว่าคลิปเก่าๆเนี่ย ก็สามารถที่จะ ไปฟังไปเบิ่งได้ครับก็ พบกันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ